แล้วนะคะ
จะรอ
เอาโอเคโอเค
เขาบอกมือนะ
สวัสดีค่ะ เดินเดินเดินต่อเลยเดินต่อเลยค่ะ เตรียมตัวมาตั้งแต่เช้าเลยมันก็เลยเกิดเกิดเหตุงอแงนิดนึงนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีกรรมการสวัสดี
หญิง ธารารัตน์ยอดคม
ปรบมือ
ค่ะ น้องพอใจไม่แต่งตัวเป็น แม่หญิงรจนาค่ะ
ปรบมือปรบมือ
โอ้มาคู่กันจริงๆเลยนะคะรจนาต้องคู่กับอะไรคะผู้หญิงง้อป่าที่อยู่กันดีนั่นเองนะคะ
สวยไหมสวยไหมสวยไหม ใช่แล้ว จะเรียกอะไรน้องปากจำหรือน้องหมา
เออเป็นนางยักษ์นะคะเป็นนางยักษ์มาแล้ว มาแล้วมาแล้วอ่ะเขามาเป็นทีมมาเลยค่ะมาเลยค่ะมาพร้อมกันที่เราลองเพื่อนก่อน
โอ้สีร้อยหมดเลยแล้วโมสีมา
รอเพื่อนก่อนค่ะมาโพสตรงนี้ก่อนมายืนรอก่อนเออ อ๋ออันนี้เป็นชาวบ้านใช่ไหม แต่เป็นอะไรคะแก้วหน้าม้าและชาวบ้านและของเพื่อนของเขานะคะไปหากรรมการไปทักทายกรรมการก่อนโพสท่าค่ะเออ ต่อไปนะคะเป็นชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะเด็กชายอภิชัยนารารังค่ะเป็นน้องชายค่ะ เดี๋ยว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 
โพสท่าก่อนโพสท่าก่อน
เออมาโพสท่าก่อนโพสท่าก่อน
หมดกัน
หัวป่าเออไม่ไปหากรรมการเลยเดี๋ยวไม่ได้คะแนนนะ
กระโดดเลยกระโดดหน่อย
คนที่สองนะคะเด็กชายสรยุทธ์พงษ์ค่ะเป็นนางยักษ์ค่ะ มาจากเรื่องของพระอภัยมณีนะคะโพสท่าเออหัวหลุดไปเลย ไม่หากรรมการก่อนเออ คนที่สามนะคะเด็กหญิงนัชดาเพิ่มใจค่ะแต่งตัวเป็นแก้วหน้าหมา มาแล้วเอาโพสก่อนลูกโพสก่อน นี่ ชาวบ้านเป็นชาวบ้านเหรอ อ่ะปห้าคนสุดท้ายนะคะเด็กหญิงวันวิสาโสวาค่ะรับบทเป็นนางเงือก เอากันเลยของเก่งนะคะ อ่าหากรรมการก่อนเออต่อไปค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะเด็กชาย อ่ะสวัสดีกรรมการ